เพื่อการพัฒนาสังคมไทยไปสู่การพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อถ่ายโอนองค์ความรู้ทางวิศวกรรมที่เหมาะสมสู่สังคมทุกระดับ และเพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือและสังคมแห่งการเรียนรู้ ระหว่างคณะวิศวกรรมศาสตร์กับองค์กรภายนอกหรือกับชุมชน สำหรับกิจกรรมในวันนี้เป็นการสัมมนาเรื่องแผ่นดินไหวและการเตรียมพร้อมทางวิศวกรรม ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับการเกิดแผ่นดินไหวและผลกระทบต่ออาคารและสิ่งก่อสร้าง โดยนำความรู้จากการสำรวจในแง่มุมทางวิศวกรรมแผ่นดินไหว ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ที่เกี่ยวข้องมาศึกษาในลักษณะของพฤติกรรมด้านโครงสร้างและชั้นดิน เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ทางด้านวิศวกรรมต่อไปในอนาคต การสัมมนาครั้งนี้มีความมุ่งหวังที่จะเผยแพร่สิ่งต่างๆ ที่ได้เรียนรู้เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมที่ดี อีกทั้งจะได้นำความรู้และประสบการณ์ที่ได้จากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้น มาผนวกกับการศึกษาวิจัย ที่ผ่านมาเผยแพร่ให้กับวิศวกรและประชาชนทั่วไปให้ได้รับความรู้ที่ถูกต้อง และมีความพร้อมในการที่จะรับภัยแผ่นดินไหวในอนาคต โครงการเปิดโลกลานเกียร์ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของโครงการเปิดโลกลานเกียร์ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การไฟฟ้านครหลวง และบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ที่ให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมต่างๆของโครงการเปิดโลกลานเกียร์ตลอดทั้งปีนะคะ โครงการเปิดโลกลานเกียร์มีกำหนดจัดกิจกรรมอบรมในเนื้อหาวิศวกรรมศาสตร์พื้นฐาน จากหลากหลายสาขาเป็นประจำทุกวันเสาร์ที่ 3 ของเดือน และกิจกรรมอบรมในเนื้อหาที่ลงลึกเฉพาะกลุ่มเป้าหมายไม่น้อยกว่าปีละ 4 ครั้ง โดยผู้สนใจสามารถติดตามข้อมูลได้ที่ www.eng.chula.ac.th โดยคลิกมาที่โครงการเปิดโลกลานเกียร์ และในโอกาสนี้ดิฉันใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานท่านรองคณบดีท่านคณบดีรองศาสตราจารย์ดร.บุญสมเลิศธิรันวงศ์ขึ้นกล่าวเปิดการสัมมนาในวันนี้ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่าน วิทยากร จากภาคโยธาจาก หน่วยงาน ภายนอกนะครับที่เข้ามาร่วมกันท่าน ผู้เข้าร่วมรับการสัมมนา ที่เคารพทุกท่านผมเองอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เข้ามาแล้วก็จริงๆแล้วหลายท่านทีเดียวที่ เข้ามาร่วมกับรายการเปิดโลกลานเกียร์นั้นเป็นประจำนะครับ หลายท่านนั้นจะเข้ามาในลักษณะวันเสาร์คือเป็นการนำองค์ความรู้พื้นฐานวิศวกรรมนั้นสู่สังคมนะครับ ทุกวันเสาร์ที่3นั้นเรามีความมุ่งมั่นที่จะให้สังคมไทยนั้นสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยมีพื้นฐานที่ว่าศาสตร์วิศวกรรมนั้นเป็นศาสตร์ที่สามารถที่จะช่วยได้ศาสตร์หนึ่งนะครับ อย่างไรก็ตามแล้วควบคู่กับการถ่ายโอนความรู้พื้นฐานสู่สังคมนั้นเนี่ยเราจะมีการ ถ่ายโอนความรู้ในแง่ของกลุ่มเฉพาะ หรือว่าโดยเฉพาะเหตุการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้นมานะครับ ผมอยากจะแนะนำนิดนึงว่าในส่วนของคณะวิศวกรรมศาสตร์นั้นเนี่ย เรามีการเรียนการสอนเนี่ยเกือบ ทุกด้านของด้านวิศวกรรมศาสตร์นะครับแล้วก็ ในส่วนของเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาคือแล้วก็ทำให้ เกือบทั้งโลกนะครับไม่ใช่ว่าชาวไทย เกิดความตระหนกขึ้นมาคือว่าการเกิดแผ่นดินไหวนะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้นเนี่ยโดยภาควิชาวิศวกรรมโยธานั้นเรามีศูนย์เชี่ยวชาญนะครับศูนย์เชี่ยวชาญแผ่นดินไหว อันนี้นี่เป็นศูนย์เชี่ยวชาญที่ว่าได้รับการสนับสนุนจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยตรงนะครับเรามีศูนย์นี้มานี่ผมเข้าใจว่ากว่า15 ปีนะครับ15 ปีได้สร้างองค์ความรู้ไว้มากมายมหาศาล มีนวัตกรรมหลายๆอย่าง ที่จะต่อต้านหรือว่าป้องกันแผ่นดินไหวนะครับ หลายอย่างนั้นได้รับรางวัล วิจัยในระดับชาตินะครับ หลายอย่างนั้นได้ถ่ายทอดไปยังนิสิตนักศึกษาเพื่อนำไป ช่วยสังคมในบริบทต่างๆที่เขาไปประกอบวิชาชีพ วันนี้นั้นผมคิดว่าพวกเรานั้นได้พบกับคณาจารย์จากศูนย์เชี่ยวชาญนะครับส่วนใหญ่นั้นสังกัดภาควิชาวิศวกรรมโยธาและก็ วิทยากรจากภายนอกซึ่งมีประสบการณ์มีข้อมูลที่แท้จริงนะครับ โครงการเปิดโลกลานเกียร์นั้นผมเรียนนิดนึงว่าเป็นโครงการที่เป็นโครงการยุทธศาสตร์ของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับเราเดิน หน้ามาได้ปีที่3แล้วนะครับและปีนี้ก็เรียนนิดนึงว่าจากผลสำเร็จของโครงการแล้วก็ การที่มี สมาชิกเพิ่มขึ้นจำนวนพอควรเหมือนกันณวันนี้นะครับเราได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการเป็นผู้สนับสนุนหลัก3รายตามที่ว่าทาง พิธีกรได้แนะนำไปแล้ว ในวันนี้นั้นเข้าใจว่าเป็นการจัดขึ้นมาเพื่อตอบสนองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานะครับ โดยการเกิดแผ่นดินไหวนะครับนะ หัวข้อแผ่นดินไหวและการเตรียมพร้อมทางด้านวิศวกรรม ซึ่งเข้าใจว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในประเทศพม่านะครับเมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมาแล้วก็แผ่นดินไหวในครั้งนั้นเนี่ยมีผลกระทบขึ้นมาถึงประเทศไทยนะครับในกรุงเทพมหานครเอง ผู้ที่อยู่อาคารสูงนะครับก็จะรับทราบถึงเกี่ยวกับไอ้ความรู้สึกว่าเกิดขึ้นมาจริงๆ เกิดความเสียหายต่อระบบสาธารณูปโภค สิ่งก่อสร้างโบราณสถานต่างๆในแถบจังหวัดภาคเหนือเช่นจังหวัดเชียงรายและก็พื้นที่ใกล้เคียง ในส่วนของคณะวิศวกรรมศาสตร์นั้นสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างผมเรียนนิดนึงว่าเราเองนั้นได้มีการศึกษาวิจัยในด้านของโครงสร้างของอาคารนะครับอย่าง ลึกหมายความว่าทำแล้วก็ได้นำไปใช้ในหลายแห่งเหมือนกันนะครับ ผลกระทบที่เกิดจากแผ่นดินไหวและแนวทางแก้ไขปัญหาสำหรับอาคารที่สร้างขึ้นมา โดยที่สำหรับอาคารที่ไม่มีการออกแบบไว้ก่อนนะครับแล้วก็เข้าใจว่ามีการ ศึกษาแล้วก็ คิดว่าวิทยากรคงจะได้คุยให้เราฟังในวันนี้เหมือนกันนะครับว่าอาคารเดิมที่ไม่ได้ออกแบบไว้เนี่ยจะวิตกหรือว่าควรจะดำเนินการอย่างไรนะครับแล้วนอกจากนั้นเข้าใจว่าในส่วนของเช้าวันนี้นั้นพวกเราทุกท่านในที่นี้คงจะได้รับ ความรู้นะครับด้านการเตรียมพร้อมในการรับภัยพิบัติจากแผ่นดินไหวของประเทศ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมในการ สร้างเครือข่าย ของการเรียนรู้นะครับร่วมกับคณะ วิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็ขอเรียนว่าเป็นภารกิจหลักนะครับที่เราจะทำการสัมมนาลักษณะเช่นนี้ไปตลอดนะครับ ผมขอให้การอบรมในวันนี้นั้นประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ และใครขอเปิดการสัมมนาภายใต้โครงการเปิดโลกลานเกียร์นะครับเรื่องแผ่นดินไหวและการเตรียมพร้อมทางวิศวกรรมณบัดนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ <coughs> กราบขอบพระคุณท่านคณบดีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวในโอกาสต่อไปนะคะดิฉันก็เดี๋ยวจะขอแนะนำวิทยากรคร่าวๆนะคะ สำหรับ การสัมมนาวันนี้นะคะ ท่านแรกก็จะเป็นศาสตราจารย์ดร.ปณิธาน ลักขุณประสิทธิ์จากภาควิศวกรรม โยธาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ แล้วก็ท่านถัดไปก็จะเป็นดร.ธีรพันธ์อ่อนธรรมรัตน์นะคะ ซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการประเมินแผ่นดินไหวจาก Regional Integrated Multi-Hazard Early Warning System นะคะ ซึ่งท่านก็ได้ไปกับทีมของดร.อาจารย์อานัทนะคะในการดูพื้นที่จริงที่เกิดแผ่นดินไหวขึ้นทางภาคเหนือของประเทศไทยนะคะที่เป็นส่งผลกระทบมาจากประเทศพม่า ค่ะท่านถัดไปจะเป็นรองศาสตราจารย์ดร.สุพจน์เตชะวรศิลป์สกุลจากภาควิชาวิศวกรรมโยธาคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์อานัทเรืองผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานัทเรืองรัศมีจากภาควิชาวิศวกรรมโยธาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเช่นกันนะคะค่ะแล้วก็เดี๋ยวขอเรียนเชิญวิทยากรเลยค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ ท่านคณบดี ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ก็ขอขอบคุณทางคณะที่จัด รายการ เปิดโลกลานเกียร์นะฮะซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับประชาชนทั่วไปแล้วก็สำหรับวงการ ศึกษาด้วย ตามที่ท่านคณบดีได้กล่าวนำเกริ่นไปแล้วนะครับก็เราได้ไปสำรวจอาคารที่เกิดความเสียหายใน จังหวัดเชียงราย เมื่อวันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 6 ครับ แล้วก็ ทุกครั้งที่เกิดแผ่นดินไหวไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่ นะครับ ก็มีบทเรียน มีสิ่งมีความรู้ที่เราเรียนรู้ได้ นะก็ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน ผมจะใช้เวลาสั้นๆเข้าใจว่ามีเวลา 15 นาทีนะครับที่จะกล่าวนำในตอนต้นนี้จะให้เห็นภาพรวมๆนะครับ ของสิ่งที่เราได้ไปพบเห็นมาครับ ก็ทีมที่ไปก็ ขอ กล่าวขอเรียนให้ทราบว่าอาจารย์อนัทที่อยู่ด้านซ้ายของผมนี่ก็เป็นผู้เป็นตัวตั้งตัวตีที่จัดให้มีการไปสำรวจนะครับแล้วก็มีการ เชิญชวน นอกจาก อาจารย์ ในภาควิชาวิศวกรรมโยธาคณะ วิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็ยังเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกรมอุตุนิยมวิทยากรมทรัพยากรธรณีนะ ไรมส์แล้วก็ โยธาธิการจังหวัด ได้ให้ความร่วมมืออย่างดีกรมโยธาธิการก็ส่งผู้แทนไปครับก็เป็นทีมที่สำรวจค่อนข้างใหญ่ครับ ครับผมจะ กล่าวถึงเหตุการณ์นิดเดียวเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยว ดร.ธีรพันธ์จะมาให้รายละเอียดมากกว่านี้นะฮะ เราตั้งใจว่าจะเชิญ นักธรณีวิทยามาให้ข้อมูลสรุป ย่อๆแต่ปรากฏว่าเกิดความขัดข้องนะฮะทางเทคนิคก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรทางดร.ธีรพันธ์เดี๋ยวก็จะได้พูดถึง แง่มุมทางด้านธรณีวิทยาแนวรอยเลื่อนนะครับ รวมทั้ง ground motion ถ้าเป็นไปได้ผมจะเน้นที่ การ ตอบสนองของหรือสมรรถ building performance เอาอย่างนี้นะแปลค่อนข้างยากจะแปลว่าสมรรถนะฟังแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ พฤติกรรมของโครงสร้างว่าเป็นยังไงมันเกิดปัญหาอะไรบ้างนะแล้วก็ทางดร.สุพจน์ก็จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ liquefaction แล้วก็ lateral spreading อาจารย์อนัทก็คงจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับ พวก lifeline ต่างๆนะครับ ย่อๆก็คือนะ แผ่นดินไหวครั้งนี้เกิดขึ้นที่ ในพม่านะครับ ตรงใกล้พรมแดนลาวกับ ไทยอยู่ห่างจากไทยประมาณ50กิโลเมตร ทางภาคเหนือของไทยนะ ที่แม่สายเชียงแสนก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างมากนะครับ epicenter อยู่นี่นะครับนี่ทางภาคเหนือของไทย ครับเราก็ไปสำรวจตามเส้นทางนี้ อาคารที่เราสำรวจก็ตามเส้นทางถนน หมายเลข 1นะพหลโยธินนะครับไล่ตั้งแต่ ส่วนล่างไปจนถึง ใกล้ๆพรมแดนนะฮะมองลงไปเห็นฝั่งพม่าเดี๋ยวนี้พัฒนาไปเยอะครับ ครับทาง USGS เขาก็ได้ ประมาณค่า อัตราเร่งที่ผิวดินนะครับออกมา ได้ประมาณ 25% G ถึง 30% G หรืออาจจะสูงกว่านั้นที่ epicenter ซึ่งอันตรงนี้คงหยาบมากแต่ว่าที่น่าสนใจนะเขาคาดคะเนว่าเกิดอัตราเร่งใน เมาส์มันอาจจะไม่ค่อยเห็นนะ contour 10% G นะกินเข้ามา ในจังหวัดเชียงรายส่วนบนของจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็มีบางส่วนอาจจะเข้าไปถึง 15% G อันนี้เป็นการคาดคะเนนะครับเรามีเครื่องมือวัด อัตราเร่ง เดี๋ยวดร.อานัทอาจ จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าอัตราเร่งนี้เป็นเท่าไหร่ เราหมายถึงว่ากรมอุตุนิยมวิทยานะครับไม่ใช่จุฬานะครับ อย่างไรก็ตามนะก็ พอคาดคะเนได้ว่าอัตราเร่งที่ผิวดินเนี่ย ที่ชั้นหินแข็งนะ ใน ตำบลอำเภอที่ใกล้กับพรมแดนเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 10-15% G นะ ทีนี้มันจะ เป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าคงจะต้องมีการตรวจสอบอย่างชัดเจนขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมๆของ อำเภอแม่สายนะครับก็ส่วนใหญ่ก็เป็นตึกเตี้ยตามที่เราทราบตึกที่สูงที่สุดก็ประมาณ7ชั้นเป็นโรงแรมนะโรงแรมที่ได้มีการก่อสร้างต้านแผ่นดินไหวนะเราไม่ได้เราก็ไปดูแต่ว่าไม่มีความเสียหายส่วนโครงสร้างนะนี่เป็นภาพรวมๆก็เป็นตึกเตี้ยนะ2ชั้น3ชั้นนะ4ชั้น นะทีนี้โรงเรียนที่ผมจะเอา นำสิ่งที่เกิดความเสียหายนะให้เห็นภาพความเสียหายนะครับไอ้สิ่งที่ไม่เสียหายเยอะนะครับนะ ที่เห็นให้เห็นนี่คือสิ่งที่ความเสียหายที่เกิดขึ้นอันนี้เป็นอาคาร2หลังนะหลังบนนะเป็นอาคาร4ของโรงเรียน แม่สายประสิทธิศาสตร์นะ อยู่ในอำเภอแม่สายทั้งหมดนี้ที่ส่วนใหญ่จะอยู่ในอำเภอแม่สายซึ่งอยู่ใกล้พรมแดนนะ รูปล่างซ้ายมือนั่นเป็นอาคารที่ได้รับความเสียหายนะครับก็ลักษณะอาคารก็อาคารโรงเรียนก็ยาวนะแล้วก็มี ช่วง ด้านข้างเนี่ยสั้นกว่าเยอะนะครับแล้วมีผนังสองด้าน มีผนัง สองด้านด้านหน้าด้านข้าง นะทั้งสองข้างนะครับ ทางด้านนี้ที่เห็นในภาพนี้ รูปร่างนะครับนะจะเห็นรอย มีปูนฉาบกระเทาะออกบ้างแต่ว่าอีกด้านหนึ่ง นะครับ อีกด้านหนึ่ง มีความเสียหาย มากกว่า นะครับตามที่เห็นนี้นะด้านผนังที่ ด้านข้าง แล้วก็มุมล่างนี้ก็ให้เห็นภาพ ซูมเข้าไปนะแล้วก็ล่างขวามือก็จะเห็นว่ามีรอยกระเทาะ ถึงเห็นเหล็ก มีการขยับตัวเล็กน้อยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะ พูดในรายละเอียดทีหลังอีกทีหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้น คาดว่าจะเป็นเนื่องจาก workmanship เป็นหลักนะคือฝีมือก่อสร้างไม่ดี อาคารอีกหลังหนึ่งนี้เป็นอาคาร SME นะครับอาคาร SME ผมผ่าน บางอาคารไปนะครับ ครับ อาคารพัฒนาวิสาหกิจเป็นอาคารตึกแถว3ชั้นนะ ด้านหน้าเป็นก็เหมือนกับตึกแถวทั่วไปคือชั้นล่างจะโล่ง นะ ด้านหลัง นะด้านหลังก็เหมือนตึกแถวทั่วไปคือค่อนข้างทึบนะ ก็สังเกตดูที่มุมนี้ นะครับ มุมขวามือจะเกิดรอยร้าว แบบการเฉือนนะรอยทะแยงเนี่ยรอยร้าวทะแยงนี้อันตรายมาก ครับดูข้างในเข้าไปดูในอาคารนะก็ เป็น ความเสียหายที่รุนแรงมากนะครับมีหลาย factor ประกอบกันนะผมจะให้ภาพดูภาพรวมๆก่อนกันแล้วกันนะครับมีเกิดรอยร้าวซึ่งผมไปสำรวจแผ่นดินไหวอาคารที่ได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหวมาหลายครั้งแล้วนะครับครั้งนี้เนี่ย ที่เห็นลักษณะความเสียหายอย่างนี้เนี่ยเป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยพบมานะครับ ก็เป็น structural damage เป็นความเสียหายทางด้านโครงสร้าง นะครับ มี pounding เกิดขึ้นมีการกระแทกของอาคารนะอาคารที่เมื่อกี้ว่านี่เป็นกลุ่มของอาคาร 3-4 หลัง4คูหาติดกันนะครับแล้วก็ ด้าน นะกลุ่มคูหานี้ นะครับ อยู่ประชิดอาคาร เตี้ย2ชั้น ซึ่งสร้างติดค่อนข้างติดกับ ตึก4ชั้นกลุ่ม4ชั้นที่เมื่อกี้ว่าไว้ก็เกิดการกระแทกนะเกิด pounding นะ ใกล้กับอาคารนั้นเล็กน้อยนะครับก็ เกิดความเสียหายไม่มาก ก็ชาวบ้านก็เลยช่วยตัวเอง เอาเหล็กมาดามนะเอาเหล็กมาดาม ครับ ครับ ถัดขึ้นไปนะ เป็นอาคารโรงแรมเชียงรุ้ง ปิดเลย อาคารโรงแรมเชียงรุ้งนะครับก็เป็นอาคาร3ชั้นที่เห็นในรูปข้างล่างซ้ายมือนะครับ ชั้นล่างก็โล่งเหมือนอาคารทั่วไปนะครับอาคาร3ชั้นที่เห็นนี้ก็เกิดความเสียหายเกิดรอยร้าวในผนังเป็นแบบทะแยงค่อนข้างมาก นะครับแต่ว่า ไม่ได้อาคารหลังนี้นี่เขาเริ่มซ่อมแซมแล้วนะก็เราก็เลยไม่เห็นความเสียหายในส่วนเสาว่ามันเสียหายมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเขาจะเห็นว่าเขามีการตั้งแบบแล้วก็ตั้งเทเสาเพิ่มขึ้นมา เขาได้มีการซ่อมแซมแล้วนะครับ อาคารที่เสียหายมากอีกแห่งหนึ่งนะเป็นอาคารพาณิชย์เช่นเดียวกัน3ชั้น3ชั้นครึ่งนะมันมีชั้นลอยนะแล้วก็ มีดาดฟ้ามีถังน้ำอยู่ด้านบนนะด้านรูปกลางเป็นรูปภาพด้านหน้า รูปขวามือเป็นด้านข้างนะทางด้านหลังของภาพรูปซ้ายมือเป็นด้านข้าง ด้านซ้ายมือด้านข้างซ้ายมือนี่